ค่ะพบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเกจะเข้ามาพูดคุยสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ แบบสดๆเลยนะคะได้ยินข่าวว่าลูกค้าท่านนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นมีรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ว่ารถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ รุ่นใดนะคะ และเป็นอย่างเพิ่นคือเลือกใส่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันดีกว่าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบักม่วงบักม่วงเอาที่ตรงไหนสิถึงเนี่ย เอาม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 าเดี๋ยวจะมาเอาเดี๋ยวจะมาเอา โอ้รถเกี่ยวจอดอยู่พอดีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาเขาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ต้องมีปัสสระครับ ไอ้DC70 พัดครับ กับมันเหมาะสำหรับไอ้หน้าบ้านเฮาครับหน้าห้องน้อย ไปทางมันก็ทางน้อยๆมันเหมาะสำหรับไปหน้าบ้านเฮาครับ ไป ตาเพิ่นก็โดนไหมครับหน้าก็มีหลายถุง <laughs> รอเพิ่นเป็นอาทิตย์ก็เลยตัดสินใจเอาครับจ้างไปทาเป็นอาทิตย์นะครับรอคิวดีครับ พิเศษก็ มันก็ เก็บเขาได้ดีอยู่ครับ ทนนะครับทนท่านอยู่ กัดล่วงก็ล่วงบ่หลายครับ อันนี้เป็นขั้นที่สองครับ70ธรรมดา ก็ว่ายากมันเลยครับแต่ว่าบ่เก่ง <laughs> ก็ สูงเจ้าของบ่ได้แล้วครับไม่บ่ต้องไปถา อันพ้องเจ้าของพ่อเจียวก็เอามาเจียวเลย รับจ้างครับรับจ้างทั่วไปครับเกี่ยวเจ้าของนำก็รับจ้าง ครับปีละ พอได้ใส่ครับ เกี่ยวเขา <laughs> บ่หล่อนบันไดครับก็อยู่กับคนเนาะครับอยู่กับคนครับ คูโบต้าสารคามเราเป็นครอบครัวเดียวกัน